ค่ะ ขนมน่ากินมาก ขายวันไหนบ้างคะ
แค่เสาร์อาทิตย์ค่ะลูกค้าแต่วันหยุดนะคะจะเลิก
เสาร์อาทิตย์ ถุงละ35 บาท อันนี้เบอร์ค่ะ ร้านเค้กกลมๆสูตรคุณแม่ เป็นเค้กเนยสดเบอร์ 081
พี่ ตะกี้สั่งบ่ายสองพี่ก้อย
348 7316
แต่ขนมยังร้อนอยู่ไม่มัดปาก
ไม่มัดค่ะ นี่มาถึงต้องสั่งจองก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ มาแล้ว มาร้อนๆเลย จองหมดแล้วใช่ไหม
แล้วไปไหนกะจะเอาไหน
ค่ะ 5 บาท